สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับบรรยากาศสบายสบายสไตล์ผม Paipasin ครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในส่วนของโซน อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชิมไปชมผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ผลไม้ชนิดชื่อว่าพุทรานมนะครับ แต่วันนี้จะไม่ธรรมดานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมในสวนพุทรานมนะครับ เป็นสวนผลไม้พุทรานมของตาเฉลิมนะครับ พูดแล้วครับเปรี้ยวปากนะท่านผู้ชม อยากจะไปทานแล้วครับ เราไปกันดีกว่าครับว่า พุทรานมของสวนตาเฉลิมจะอร่อยขนาดไหนครับ ไปกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังมาทางเข้าไปสวนพุทรานมนะครับ เส้นทางไม่ลึกครับจากปากซอย
อ่าผมถึงทางเลี้ยวเข้า สวนตาเฉลิมพุทรานมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าจะสวยขนาดไหน นี่ ท่านผู้ชมท่านใดมาก็เนี่ยดู ป้ายที่นี่ได้มาเลยครับ พุทรานมสด สวนตาเฉลิมครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมถึงสวนของลุงเฉลิมนะครับสวนพุทรานมนะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่าพุทรานมของสวนของลุงเฉลิมเนี่ย จะอร่อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ เราไปชิมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผม มาเจอเจ้าของสวนแล้วครับพอดีวันนี้ลุงเฉลิมติดภารกิจก็เลยต้องมาเจอภรรยาของลุงเฉลิมครับ ภรรยาของลุงเฉลิมชื่อป้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้าหมายครับ
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าหมายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าหมายตัวจริงนะครับภรรยาของลุงเฉลิม กำลังเก็บกำลังวุ่นกับพุทรานมเลยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามา เอากี่กิโลครับป้า
แปดสิบค่ะเมื่อวานนี้สามร้อยกว่าเดินไม่ไหว
แปดสิบโล เห็นเมื่อวานนี้สองร้อยโลใช่ไหมโอ้ขายสามร้อยกว่าโอ้ท่านผู้ชมต้องมาแล้วครับนี่บรรยากาศ
สามร้อยกว่า บรรยากาศดี
บรรยากาศในสวนฮะอือหือ อืม นั่นก็จะมีลูกค้าเข้ามาเก็บเข้ามาชิมในสวนเลย
สวนรางวัลการันตีที่หนึ่งนะเนี่ย
อืม อ่ามีรางวัลการันตีแล้วท่านผู้ชม อืม แล้วใช้ระยะเวลาในการปลูกนานไหมป้า
แปดเดือนค่ะติดลูก
แปดเดือนติดลูก
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าอยู่ช่วงเดือนไหนมาครับป้า
พฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาถึง
ถึงมกรากุมภา
อ๋อประมาณสี่เดือนเนาะ สี่เดือนสี่เดือนก็ได้ลูกเต็มแล้วแล้วกรรมวิธีในการปลูกแปดเดือนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าต้นต้นพุทราเนี่ยเราต้องโละใหม่หรือว่ายังไงครับป้าหลังจากนั้น
เราต้องตัดให้เหลือว่าประมาณคืบนึงตัดต้นทิ้งเลย
อ๋อตัด หลังจากกุมภาไปแล้ว
เนี่ย เหลือประมาณประมาณขนาดนี้
อืมประมาณนั้น
ค่ะประมาณเกือบเกือบฟุต
อืมตัดทั้งหมดเลย
ตัดทั้งหมดเลยค่ะ
ไร่สวนพุทราของป้านี่กี่ไร่ฮะ
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่ ทำมานานยังครับผม
ทำมาแปดปีแล้วจ้ะ
แปดปีแล้วนะครับโอ้ก็เหมือนกับ เป็นอาชีพเหมือนโอท็อปนะฮะ
ค่ะ
โอท็อปไปแล้วตอนนี้โอ้ได้รางวัลด้วยรางวัลอะไรครับป้า
รางวัลที่หนึ่งลูกใหญ่สมบูรณ์
โอ้รางวัลที่หนึ่งลูกใหญ่สมบูรณ์อร่อย
รางวัลที่หนึ่งลูกเล็กหวาน
เมื่อกี้ผมลองชาแล้วโอ้อร่อยมากอ๋อรางวัลที่วันวันที่หนึ่งลูกเล็กหวาน
ค่ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งลูกใหญ่สมบูรณ์
อืมครับโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
จะผ่าลูกดูเลยนะเม็ดสมบูรณ์ไหม
มาเลย นั่น ต้อง โอเคป้า ป้าสมหมายครับอ่าพุทรานมเนี่ยมันมันโตง่ายไหมเป็นง่ายไหมหรือว่าปลูกง่ายไหม
ง่าย
ต้องต้องต้องตอนไหม
ไม่เสียบยอดค่ะ
เสียบยอดใช่ไหมฮะ
คือเอาเม็ดป่ามาเพาะแล้วก็เอาตัดเอายอดอันนี้ไปเสียบ
เม็ดป่านี่เราหาได้ที่ไหน
ก็ตามต้นที่มันขึ้นเองเนี่ยแบบ
อืม
พุทราเก่าๆโบราณแล้วน่ะ
อ๋อครับ แล้วก็เอามาเอาเม็ดป่ามาโรยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่มันกระเทาะกระเทาะเอาเม็ดแข็งๆออกเหลือแต่เจ้ามัน
อ๋อ
แล้วเอามาเพาะ
อย่างนี้ต้องมันอยู่อยู่ที่ดินด้วยไหมป้าว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีอยู่ที่ดินด้วยไหม
มันก็มันก็ อยู่ด้วยเหมือนกันแหละ
อืม ก็ต้องเลือกเนาะเวลาเราปลูก
ค่ะ
ต้องเลือกว่าต้องใช้แบบไหนอะไรยังไง สิ่งสำคัญก็มีปุ๋ยเนาะป้า มีปุ๋ยมีกรรมวิธีนะถ้าทำไม่ถูกก็ออกมาก็อาจจะไม่อร่อย
ใช่ใช่เขามีตำราเป็นเล่มๆมาเลย
<laughs> อ๋อมีทำนำตำราด้วย
ตอนที่เราปลูกที่แรกอ่ะเราไปเอาต้นจากเขามาน่ะเขามีเล่มตำราให้เลย
อ๋อ อืมอืมอืม
ทำตามสูตร
ตามสูตรเขา
ค่ะ
ถ้าไม่ได้สูตรก็คงไม่ได้ ผล
ถ้าไม่ได้สูตรก็ไม่ได้ผล
ผล
<chuckles>
<laughs> อาจจะไม่อร่อยขนาดสวนลุงลุงเฉลิมเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้โหก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากมา <laughs> มามาทำสวนพุทราก็ต้องศึกษาดีๆนะครับถ้าเกิดศึกษาไม่ดีก็อาจจะ อาจจะไม่ได้สวนที่อร่อยขนาดนี้ <laughs> โอ้เพลินเลยเห็นป้าเก็บ
ทำไปก็ศึกษาไปเรื่อยไม่มีการหยุด
อืม
เราจะไม่หยุดพัฒนา
อืมไม่หยุดพัฒนานะตราบใดยังมีแรงอยู่เนาะ
ค่ะ
<laughs> โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ น่าสนใจนะครับ เชิญชวนมาสวนลุงเฉลิมนะครับพุทรานมวังน้ำเขียวครับก็ตอนนี้ก็จะมี ลูกค้าเข้ามาชมสวนแล้วก็ มาชิมที่สวนนะอร่อยๆนะฮะ ท่านผู้ชม ลูกใหญ่มาก อากาศวันนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะฮะผมก็เลยต้องใส่ชุดหล่อมีเสื้อ ยีนแขนยาวมา ต้อนรับสวนของลุงเฉลิมนะครับ นะฮะ น่าทานไหมครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาในสวน ว้าวลูกใหญ่มาก ท่านผู้ชมเข้าไปชมใกล้ๆฮะ ว้าว ผมพาท่านผู้ชมมาชมมาชิมพุทรานมในสวนแบบบรรยากาศใกล้ๆเลยนะฮะ อืมสวยงามมาก ครับท่านผู้ชม เนื้อที่ของลุงเฉลิม ลุงเฉลิมบอกว่าประมาณสี่ไร่นะครับไร่พุทราของลุง ดกมากครับ ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมต้นนี้ดกมากเลยครับลูกใหญ่ๆนั่นเลย ไม่อยากจะบรรยายเยอะนะครับตอนนี้ต้องท่านผู้ชมต้องมาสัมผัสบรรยากาศของ ต้นพุทรานมกันเองที่วังน้ำเขียวนะครับ รับประกันครับ สุดยอดครับ ชมในสวนอร่อยในสวนนะครับ มาเที่ยวด้วยแล้วก็มาชมบรรยากาศจากสวนเลยฮะ โอ้ มากินที่สวนกันเลยฮะ โอ้ ดกมากครับ เป็นช่วงเดือนที่พุทรากำลังจะออกเลยฮะ ท่านผู้ชม ท่านใดที่จะมาแถววังน้ำเขียวครับอย่าลืมมาแวะนะครับสวน พุทรานมลุงเฉลิมนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เรามาชิมที่สวนแล้วฮะ ใหญ่มาก ที่ได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่นกจริงนะครับมันเป็นเสียง ที่ลุงทำไว้เพื่อมาป้องกันไม่ให้พวก สัตว์มากิน พุทรานะครับตอนนี้กำลังเป็นอยู่ ก็เป็นกรรมวิธีนะฮะกรรมวิธีหนึ่ง ว้าว ท่านผู้ชม ผมลอง ลองชิมสักหนึ่งหนึ่งลูกนะฮะ ขออนุญาตเลยนะครับลุงเฉลิม ครับ ท่านผู้ชม ลูกใหญ่ไหม หวานกรอบ สุดยอดครับท่านผู้ชม เชิญครับเชิญครับ พุทรานมลุงเฉลิม วังน้ำเขียว อือหือ ต้องมาลองนะครับท่านผู้ชมครับผมพูดในวิดีโอคลิปนี้ อาจจะเป็น คลิปที่ อืมสร้างความเข้าใจให้กับผมนะครับ อืมพูดพูดรัวเลยอร่อย อืม อืม อร่อยมากครับ นี่นี่ครับต้นเสียง <laughs> ต้นเสียงครับเดี๋ยวต้องมาถามลุงกับป้าว่า อัดเสียงนกไว้เพื่ออะไรครับ อ่า ต้องมาถามลุงกับป้าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากไม่ให้พวกสัตว์มากิน พวกพุทรานะ อาจจะเป็นส่วนส่วนหนึ่ง <laughs> น่า ความวิธี ป้า เข้ามาในสวนนี้ตอนนี้เข้าบรรยากาศของการ safety ด้วยเนาะใครเข้ามาก็ต้องใส่แมสนะครับ
ค่ะ
ต้องฉีดวัคซีนด้วยป้า
ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ
<laughs> เจ้าของสวนบอกว่า
จะมา วัคซีนครบหมดทุกคนละ
ครบทุกคนแล้วตอนนี้แสดงว่านักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาลุยในสวนป้าได้แล้ว
ได้จ้ะ
อืมเห็นไหมครับท่านผู้ชม ลูกใหญ่มากน่าน่าทานมากเลย รสกรอบนะครับ ที่นี่ขายโลเท่าไหร่ครับป้า
ลูกใหญ่หกสิบลูกเล็กเจ็ดสิบค่ะ
ลูกใหญ่หกสิบลูกเล็กเจ็ดสิบโอ้ไม่แพงเนาะ ใช้ได้เลย
ของแท้
นะครับ ของแท้เลยแล้วก็ได้ได้บรรยากาศไปชิมที่ต้นด้วย โอ้สี่ไร่นะครับท่านผู้ชม อือหือ
ขึ้นไปถ่ายรูปบนหอได้นะคะ
อ๋อได้ได้อ๋อบนจะมีบนหอด้วย
ค่ะ
ตรงนกร้องอ่ะ
แล้วแล้วเสียงที่วิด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 เนี่ย
คือว่าเปิดลำโพงไล่นกเอี้ยงค่ะ
อ่าเมื่อกี้ผมลองไปดูแล้ว ไม่คือเป็นนกปลอม
ค่ะ
ไล่นกเอี้ยงนกเอี้ยงจะมาทำอะไรป่ะ
จิกจิกลูกพุทราค่ะ
อ๋อจิกทำให้ผลผลิตเราไม่ดี หรือว่ามัน
อ่ามันก็เสียเลยงานนกจิกแล้ว
อ๋อเสียเลยโอ้ใช่ใช่
ก็ไม่มี เขาทานต่อแล้ว
อืม มีมีลูกค้ามานั่งกินที่สวนด้วย อืม
<laughs> ป้าจ้อย
รู้จักไหมป้าอังอ่ะ
อืม
รู้
อ่าเนี่ยคนใกล้เคียง
คุยกับแกบ่อย
ฮะ
ไปก็เดินไปตลาดไหวอ่ะ
อืม
แต่ก่อนนะเนาะ
จ้ะ
เออไม่ไหวแล้ว
ป้าแกเก็บเพลินเลย <laughs> ท่านผู้ชมเลยครับที่นี่สวน ลุงเฉลิมพุทรานมวังน้ำเขียวนะครับการันตีรางวัลด้วยนะฮะ ท่านใดที่จะมาเที่ยววังน้ำเขียวก็มาอย่าลืมมาแวะสวนพุทรานมลุงเฉลิมนะครับ
มามาตามป้ายเลยค่ะ
อยู่ไม่ไกล
มีป้ายมาตลอดค่ะ
จะมีป้ายมาแล้วแล้วใน ในส่วนของออนไลน์ของป้านี่มีเพจมีอะไรไหมมีเฟซ
มีค่ะ
อ๋อมีด้วยโอ้ สุดยอดนะฮะต้องโฆษณานิดนึงนะฮะ ป้าแกก็อาจจะวุ่นวุ่นอยู่ตรงนี้ อ่านี่ผมเจอลูกค้าที่มากินในสวนของป้าไม้แล้วฮะนะฮะลุงเฉลิมเป็นไงครับป้าวันนี้ อร่อยไหมในสวน
อร่อยค่ะ
น่าเห็นไหมชมบรรยากาศ
ค่ะ
อร่อยมากเลยอือ
อร่อยมากเลย
ลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ด้วยเห็นไหม
อืม
ดกด้วย
ก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อแล้วก็เข้ามาชิมในสวนนะฮะ น่าจะเพิ่งเริ่ม เริ่มเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ครับถ้าท่านใด มาแถวนี้ก็ มารับลมหนาวมากางเต็นท์ก็อย่าลืมแวะมาที่สวนลุงเฉลิมพุทรานมวังน้ำเขียวนะครับผม ผมกำลังจะขึ้นไปบนหอข้างบน ดูบรรยากาศข้างบนว่า เห็นป้าบอกว่าข้างบนสวยนะฮะเข้าไปดูข้างบนกันว่าจะสวยขนาดไหนครับ
ปลายเดือนธันวามา ต่อปีใหม่อะได้ออกดอกก็ยังมีอีก
ผมกำลังขึ้นไปฮะ อืมคอย อืมทำดีมาก มากินพุทราในสวนแล้วยังไม่พอยังมาดูบรรยากาศข้างบน อ่าจะเป็นจุดเช็คอินนะฮะถ่ายรูปได้ข้างบนเห็นวิวสวยด้วย ว้าว ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม เห็นนะครับอันนี้จะเป็นสวนสี่ไร่ของลุงเฉลิมนะฮะ โน่นเห็นเราเห็นทิวเขาเลย อ่า
นี่มันจะเป็นเงี้ย
ครับป้าเดี๋ยวสอบถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าพุทรานี้ใช้ได้แล้วกินได้แล้วอันไหนอ่อนอันไหนแก่นะครับ
นี่ หัวขั้วมันจะ มันจะออกสีมันจะออกสี
สีไงฮะ
จ้ะออกสีเหลืองๆหน่อยๆแล้วก็หัวขั้วเนี่ยมันจะโบ
อ๋อออกสีเหลืองๆอ๋อขั้วจะโบนี่ถือว่า
จ้ะ
สามารถเอาไปขายได้เอากินได้แล้ว
จ้ะ มันจะมีความอร่อย
อันนี้คือว่าแก่ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แต่ถ้ายังไม่แก่มันไม่โบ
ถ้ายังไม่แก่มันก็หัวขั้วมันจะหนีบไง
อ๋อขั้วจะหนีบ
ค่ะ
อย่างลูกไม่แก่เป็นไงฮะ
ลูกไม่แก่ก็ประมาณ ประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อ
หัวขั้วมันจะไม่ผ่านโอ้โทษ
ื ม อ๋อมันไม่โบ
จ้ะหัวขั้วมันจะไม่โบ
อ๋อเป็นเช่นนี้เอง
แล้วรสชาติมันจะไม่ได้เนี่ยมันจะหนีบอยู่อย่างนี้แหละหัวหัวขั้วมันจะขึ้นอยู่
รสชาติ อืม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  ครับก็อันนี้เป็นวิธีการดู พุทราว่าลูกไหนแก่ลูกไหนใช้ได้แล้วที่จะสามารถเอาไปขายเอาไปกินได้ก็ จะดูว่า ลูกไหนที่เป็นโบแสดงว่าแก่แล้วสามารถเอาไปขายได้นะครับแต่ว่ายังไม่แก่ก็จะส่วนนี้ก็จะมีลูกเล็กที่กำลังโต นะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ที่แก่แล้วก็คุณป้าก็เอาไปขายนะครับผม ก็เข้ามาชมกันได้นะครับท่านผู้ชม มาเลือกซื้อ
มาเที่ยวมาชิมได้จ้ะ
ได้ ถ้าดูคลิปนี้มีโปรโมชั่นให้ไหมป้า <laughs> ได้ได้ครับ
<laughs>
อันนี้ผมเห็นลูกเล็กๆแล้วท่านผู้ชมแต่ถามป้าในลูกเล็กนี่จะได้กินตอนไหนครับป้า
อืม ธันวามกราค่ะ
อ๋อธันวามกราเนอะ
ค่ะ
จะโตเต็มที่ก็เหมือนลูกใหญ่ที่ที่ป้ากำลังเก็บเนอะ
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นลูกนม
อ๋อจะเป็นลูกนมก่อน
อันนี้จะเป็นลูกนม
อืม หลังจากนั้นก็จะเริ่มโตเรื่อยๆป่ะป้า
ค่ะ
อืม
ลูกประมาณเท่าไข่นกกระทาแหละค่ะ
ไข่นกกระทานะครับท่านผู้ชม
เขาเรียกลูกนม
ลูกนม อืม ครับคุ้มเลยครับมาในสวน ของลุงเฉลิมนะ วันนี้เจอป้านะครับป้าสมหมายนะฮะ เจ้าของสวนเหมือนกันนะฮะ ป้าก็โอ้ทำมาหลายปีแล้ว ครับป้าหมายก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอบถามเกี่ยวกับวิธีการกรรมวิธีการการทำอ่าพุทรานมเนี่ยมันใช้ระยะเวลาแล้วมีวิธีการทำยังไงบ้างครับป้า
ก็ตัด ตัดต้นเหลือไว้ประมาณ คืบหนึ่งหรือเกือบเกือบฟุต
อ๋อตัดเมื่อเมื่อหมดฤดูตรงนี้แล้วก็ตัดจะตัดช่วงไหนป้า
ค่ะ ประมาณ เมษาค่ะ
อ๋อเมษาจะตัดตัดเหลือคืบหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ แล้วก็
ทั้งทั้งสี่ไร่เลย
ค่ะ
อ๋อพอพอหลังจะตัดแล้ว
แล้วก็รดน้ำสับสับสับดินรอบๆโคนอ่ะ
สับดินแล้วรอบโคน
ค่ะ แล้วก็รดน้ำ
รดน้ำไว้
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยครับผม
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอโตติดลูก
ครับผม
พอติดลูกปุ๊บเราก็ใช้นมหมักราด
อืมจากจากที่เราปักเมษาเนี่ยกว่าที่มันจะโตแล้วเราใส่นมเนี่ยใส่ปุ๋ยเนี่ยประมาณนานไหมฮะ
อ๋อ
ที่จะใส่นมนะฮะ
ที่จะใส่นมอะประมาณแปดเดือน
อ๋อแปดเดือน
แต่ใส่ปุ๋ยนะเราใส่ตั้งแต่เดือนแรก
อ๋อครับ
พอได้เดือนหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยมาเรื่อย
อ๋อตั้งแต่เดือนแรกแต่ใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆก็คือต้องดูแลตลอดใช่ไหมครับ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ พอแปดเดือนแล้วติดลูกแล้ว
จน ครับ
เราก็เอานมที่เราหมักไว้น่ะ
ครับผม
มาราดมาฉีดรอบโคนเนี่ย ฉีดใส่พื้นดิน
อืมเอานมมาฉีดรอบโคนอีกทีหนึ่ง อืม
ทำไมงั้นจะไม่อร่อย
อ๋ออันนี้คือเป็นสูตรเลยว่าถ้าเกิดเป็นพุทรานมเนี่ยต้องเอานมมาอืม
ถ้าเป็นสูตรของพุทรานมสดค่ะ
นอกจากมีที่เราต้องเอานมมาใส่แล้วเนี่ยเรามีอะไรมาใส่ไหมครับป้า
อ๋อ เราแบบเราผสมมาในที่นมหมักเราแล้ว เราจะมีกากน้ำตาล
ครับผม
มียาคู มีไข่ มีผัก มีผลไม้อะ
โอ
เราก็จะเอาหมักไปด้วยกัน
้เนี่ยผมความรู้เลยเนี่ยมาหมักด้วยกัน
อ่า แล้วก็ไปเอานมสดจากฟาร์มน่ะมาหมักด้วย
อื มเป็นเป็นสูตรเลยเนาะ
จ้างเป็นสูตร
ถ้าตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้สูตรขนาดนี้ก็คงจะไม่อร่อยไม่กรอบ
ถ้าไม่มีสูตรตัวนี้ไม่ใช้ไม่ได้เลย
อืมถึงว่าเลยป้าได้รางวัลเนาะลุงเฉลิมได้รางวัลมาถือว่าโอเค
จ้า แต่ทุกสวนเขาก็มีสูตรของเขาทุกคนแต่รสชาติจะไม่เหมือนกันสิบสวนกับสิบรสชาติ
อืม อ๋อ โอ้ท่านผู้ชมนี่ความรู้เลยนะครับผมมาที่นี่คุ้มเลยฮะ ได้ความรู้ตรงนี้ด้วยก็หลังจากนั้นเสร็จครบแปดเดือนปุ๊บก็จะเริ่มจะเริ่มมี อ่าพุทราจะเริ่มแก่ใช่ไหมฮะเดือน
จะเริ่มจะเริ่มเป็นลูก
เป็นลูก
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาป้าก็จะเริ่มขายถูกไหมครับ
ค่ะ
ไปถึงเดือนกุมภา
ค่ะ
พอกุมภาปุ๊บก็หมดปุ๊บก็มาเข้าลูปเดิมคือเมษาก็ตัดเหลือคืบหนึ่งอ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ครับป้าครับครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ต่อเนาะยากนะเนี่ย
อ่าตอนนี้ผมมาด้านหน้าของร้านป้า สมหมายนะครับคุณลุง ตรงนี้จะเป็นที่แพ็ค เก็บมาเสร็จก็แพ็คให้ลูกค้า
ก๊อกน้ำก๊อกน้ำน้ำก็ขุ่นว่าไม่รู้
ผมสั่งสิบโล โอเคนี่ครับจะเป็นรูปทรงโอ้ได้แล้ว
น้ำประปาหมู่บ้าน
อืมเดี๋ยวป้า
ขุ่นมั่งไม่ขุ่นมั่ง
เหนื่อยไหมป้าเนาะ
ไหน
ทำงานเหนื่อยนะเนี่ย
<laughs>
แค่นี้พี่มาเหนื่อยแล้วล่ะ ไม่กัดหมาน่ะเป็นมิตรหมดทุกตัว
อ่า ป้าก็จะมีผู้ช่วยครับลูกสาวนะครับมาช่วยนะครับ นี่พุทราลูกใหญ่ๆแพ็ค มีรูปทรงด้วย แต่ป้ารูปทรงมีป้ายอยู่ไงฮะที่แพ็คเป็นรูปรูปทรง
ไม่รู้เรื่องอยู่แค่นี้เป็นผู้ช่วย
อืมนี่แหละฮะเบอร์โทรติดต่อ ลุงเฉลิมป้าหมาย
ไม่เคยมีหัวหน้า
อ่าลุงเหลิมแข็งแรงโม่ ตอนเข้ามาก็เจอลุงเหลิมดูแต่ว่า ลุงเหลิมตอนนี้ติดภารกิจก็เลยป้าสมหมายรับแทนครับวันนี้ นี่ดูรูปทรง
มาก็ลำบากมาเยอะแล้วครับสบายแล้วตอนนี้
อืม นะฮะ มีโล่ด้วยฮะ
ไม่ต้องทำอะไร
นะฮะ
มันก็อีกเหมือนกันนะเนี่ยที่มาเอ้ยมันจะมี
ครับท่านผู้ชมครับ สวนพุทรานมตาเฉลิม ครับวันนี้ได้ทั้งความรู้และได้มารับประทานพุทรานมในสวนของลุงนะครับแบบอร่อยๆนะครับผม ก็ท่านผู้ชมท่านใด ว่างๆนะครับผมมาได้นะครับที่วังน้ำเขียวนะครับผมสวนพุทรานมตาเฉลิม เป็นที่ขึ้นชื่อของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับผมอร่อยมากครับรับประกันครับผม ครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้คงให้ประโยชน์นะครับให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ และเหมือนเดิมครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผม Paipasin นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับและสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย